รีวิวครับพลัง Torres ท้าผู้ตันรวม booster แล้วนะการที่103แต่ว่ารับเสาน้ำตัน 104 ได้นะ ถ้าใช้ position boost เนี่ยเล่นปีก 2 ฝั่งได้หมดนะค่าพลังที่เจอเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะ speed ต้นการทำเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์ที่คมนะเลี้ยงบอลคอมบอลก็ดีนะจ่ายบอลเนี่ยไม่ดีนะครับความเร็วในเรื่องของ kicking power กับ stamina เนี่ยก็ใช้ได้นะที่ผมชอบเลยคืออากาศยานครับตรงความแข็งแกร่งนี่แหละโอ้โหตรงเนี้ยถือว่าดี นี่ผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะทำเกมรุกเท่ากันเลยนะเลี้ยงบอลคอมบอลร่างใหม่ดีกว่าเนาะแล้วก็จบสกอร์เนี่ยก็พอๆกันนะปั่นโค้งร่างใหม่ดีกว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ยร่างใหม่เร็วกว่าแข็งแกร่งกว่านะครับแต่ว่าร่างเก่าเนี่ย balance ดีกว่า stamina เยอะกว่าถ้าดูใช้งานจริงนะครับแน่นอนเลยว่าร่างใหม่ยังไงก็ต้องดีกว่า ขอลองเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมแพ็คอย่างดาวิดบีย่าให้ดูนะโอ้โหถ้าเป็นค่าพลังครึ่งบนนะบีย่ากินขาดนะครับโหเรียกว่าเท่านี้น่าจะเรียกขาดลอยเลยนะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะครับ Torres ก็จะมีความเร็วที่ดีกว่าแข็งแกร่งกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงอะผมว่าดูจากค่าพลังนะบีย่าดูเหนือกว่าชัดเจนเลยอะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะไปดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นและก็ตัน 104เนี่ยแค่ตัน 104 นะครับก็ booster ตามมาตรฐานของกองหน้ายอดนิยมก็คือ shooting กับ striker แต่ผมกดเป็น striker แล้วกันนะแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโอ้โหมันต้องใช้กับพวกโค้ช2 boost นะเนี่ยนะถ้าเกิดลงทีมใช้กับพวกโค้ช2 boost เนี่ยก็ 104 นะแต่ว่าถ้าไม่2 boost อ่ะมันก็จะไม่ 104 นะครับก็จุดเนี้ยผมรู้สึกเสียดายนะแล้วก็สำหรับใครที่จะปรับเปลี่ยนค่าพลังนะถามว่าพอปรับได้ไหมก็ปรับได้นิดหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้มันแบบ103 ปิ่มๆเนอะเกือบแบบเกือบไม่104แล้วก็จะไปเพิ่ม dribbling อย่างนี้ให้มันดีขึ้นก็ได้นะแต่ว่าก็จริงๆแล้วอัพ auto ก็โอเคนะครับสำหรับ Torres โอ้โหเสียดายมากเลยอะร่างนี้ผมว่ามันควรจะต้อง105มันต้องมี แต่ว่ามาแค่104ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับและอย่างหนึ่งมันเหมือนแพ็คเนี้ยมันตั้งใจที่จะขาย big time Torres มากเกินไปหน่อยนะคือบีย่ากับ Torres ดูไม่ค่อยจะโหดเลย ก็นะครับสำหรับทีมใครที่มีกองหน้าเยอะๆแล้วถ้าเปิดแพ็คนี้แบบหมดเยอะๆนะได้ Torres หรือได้บีย่านะผมว่าค่อนข้างเกลือนะและอย่างหนึ่งอะ Torres เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ว่าจะออกมาร่างไหนเวอร์ชันไหนนะคนรีวิวเหมือนกันหมดเลยคือไม่ค่อยเก่งนะครับไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้นะได้มาจะโหดไหมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ตึงอะไรมากนะ